ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราดตั้งอยู่ที่หมู่เก้า ตำบลวังกระจะ อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด สังกัดสกร.จังหวัดตราด ซึ่งมีบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบสอง คนประกอบด้วยข้าราชการครู สอง คน พนักงานราชการ สิบห้า คน ครูอาสาสมัคร สาม คน ครูกศน.ตำบล สิบสอง คน จ้างเหมาบริการ ห้า คนประกอบด้วยครูศูนย์การเรียนชุมชน สอง คน บรรณารักษ์อัตราจ้าง สอง คน และเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล หนึ่ง คน บริหารงานโดยนางกันตพร ภูลสิริ ครูชำนาญการพิเศษรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองตราด สกร.อำเภอเมืองตราดมีแนวทางในการจัดการศึกษาภายใต้ปรัชญาของสถานศึกษาคือเสริมสร้างความรู้มุ่งสู่คุณธรรมนำสู่คุณภาพ ซึ่งมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินงานคือผู้เรียนผู้รับบริการได้รับการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่คุณภาพเหมาะสมทุกช่วงวัยและน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ สกร.อำเภอเมืองตราดมีศูนย์การเรียนรู้ตำบลจำนวน สิบสี่ ตำบล โดยแบ่งออกเป็นสามโซนดังนี้โซนคนเมืองโซนชาวสวนโซนชาวรัฐโซนคนเมืองประกอบด้วยศูนย์การเรียนรู้ตำบลวังกระจัดศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางพระศูนย์การเรียนรู้ตำบลตะกางศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่ากลุ่มศูนย์การเรียนรู้ตำบลห้วยแร้งโซนชาวสวนประกอบด้วยศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองคันทรงศูนย์การเรียนรู้ตำบลท่าพริกศูนย์การเรียนรู้ตำบลชำรากศูนย์การเรียนรู้ตำบลเนินทรายศูนย์การเรียนรู้ตำบลแหลมกัดโซนชาวรัฐประกอบด้วยศูนย์การเรียนรู้ตำบลอ่าวใหญ่ศูนย์การเรียนรู้ตำบลห้วงน้ำขาวศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองสโหนศูนย์การเรียนรู้ตำบลหนองเสม็ด สกร.อำเภอเมืองตราดมีการดำเนินงานตามอำนาจและหน้าที่ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิตมีเป้าหมายเพื่อจัดให้มีระบบกระตุ้นชี้แนะหรืออำนวยความสะดวกให้บุคคลสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองตามความถนัดความสนใจและสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกประเภทรวมทั้งนำความรู้ไปเติมเต็มชีวิตแก่ตนเองและเกิดประโยชน์ต่อสังคม โดยสถานศึกษามีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่หลากหลายและบริการให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างทั่วถึงเช่นพัฒนาห้องสมุดประชาชนให้มีบริการที่ทันสมัยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านระบบออนไลน์ส่งเสริมและสนับสนุนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านการสร้างเครือข่ายส่งเสริมการอ่านจัดบริการรถโมบายส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่การจัดกิจกรรมกล่องความรู้เคลื่อนที่กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกิจกรรมเคลื่อนที่ห้องสมุดชาวตลาด เป็นต้น สอง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพทักษะและความเชี่ยวชาญตามความถนัดการประกอบอาชีพการพัฒนาอาชีพการยกระดับคุณภาพชีวิตของตนครอบครัวชุมชนสังคมโดยสถานศึกษามีการดำเนินการจัดกิจกรรมให้กับประชาชนคือการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพประกอบด้วยรูปแบบกลุ่มสนใจและรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตกิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม สาม การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับเพื่อจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ที่อยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษาหรือผู้ที่สนใจที่จะศึกษาเป็นการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นสร้างความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาสผู้ขาดโอกาสและผู้พลาดโอกาสทางการศึกษาโดยมีกิจกรรมที่ดำเนินคือ หนึ่ง การส่งเสริมการรู้หนังสือให้กับประชาชนผู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้หรือผู้ที่หลงลืมหนังสือและผู้ที่อ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง สอง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับประชาชนที่อยู่นอกระบบโรงเรียนโดยได้ดำเนินการจัดการศึกษาทั้งสิ้น สาม ระดับคือระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สาม การเทียบระดับการศึกษาเป็นการเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ให้กับประชาชนที่ประกอบอาชีพที่ต้องการที่จะมีวุฒิการศึกษาโดยใช้เวลาเรียนระดับละ หก เดือน สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเช่นกิจกรรมจิตอาสาโครงการยุวกาชาดโครงการลูกเสือโครงการพัฒนาทักษะอาชีพโครงการศึกษาดูงานการเลี้ยงผึ้งชันณโรงเป็นต้น ทั้งนี้การดำเนินงานของสกร.อำเภอเมืองตราดได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาและภาคีเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้บรรลุตามเป้าหมายได้อย่างมีคุณภาพรวมทั้งบุคลากรของสถานศึกษาให้ความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการดำเนินกิจกรรมในพื้นที่อย่างต่อเนื่องสกร.อำเภอเมืองตราดจะดำเนินงานต่างๆด้วยความมุ่งมั่นเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนมุ่งสร้างความรู้ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพอย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไป